สวัสดีครับแอ๋วนุแฟนเพจ มาอีกแล้วครับพ้อกันคือเก่าคือเดิมครับมาพบพ้อกับรถนั่งสายประหยัด สายอึกสายทน สายเจ้าตลาดครับคือรถ กระบะวีโก้4ประตูมื้อนี้ครับมาแนะนำให้เพื่อนๆเป็นทางเลือกในราคาที่แสนประหยัดมื้อนี้ครับมาให้เบิ่งให้ชมกันสำหรับรถกระบะวีโก้ปี 2007 นะครับเอาว่าแล้วชมไปพร้อมกันครับ นี่ นี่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 เลยครับ นี่คือรถกระบะวีโก้4ประตู ตัวนี้เป็นปี 2007 ครับกับตัวทะเบียนกไก่ต่อเต่า740 อุดรธานี 2005 ดีเซล D4D เบิ่งไปก่อนครับเนี่ยก่อนอื่นสิพาเพื่อนๆชมรอบๆซะก่อนด้านหน้านี่ครับล้อๆเต็มๆกันเลยครับสำหรับวีโก้ปี 2007 เครื่องยนต์ดีเซลไม่เบิ่งกันเดิมๆเลยครับ ตัวนี้ด้านหน้ากันชนฝั่งซ้ายมืออาจจะมีรอยขีด รอยควันเนี่ยครับเป็นเรื่องปกติของรถใช้งานปกติเนาะมีการจำหน่ายกันในราคาที่แสนประหยัดมื้อนี้ให้เพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆได้ใช้กันในราคาสบายกระเป๋าจังตัวนี้ครับนี่ล้อหน้าครับนี่ซุ้มล้อแห่งๆกันเลยครับให้เห็นกันแบบนี้เลย ดอกยางหนาๆนะครับใส่งานยาวๆกันวันเถอะเอาเบิ่งทางใต้สะก่อนชมช่วงล่างกันก่อนครับคัดซี่เดิมๆให้เห็นกันเลยครับสาดไปยาวๆครับนี่ทั้งใต้ทั้งไทยทั้งท้องล้อรถนะทั้งท้องรถนะครับ นี่คือฝั่งผู้โดยสารนะครับ สำหรับคัดซี่รถกระบะวีโก้คันนี้ ส่วนตัวนี้นี่ครับนี่ทางด้านหน้าครับนี่เอาเบิ่งทางด้านประตู ให้เห็นกันสะก่อนหลังคงหลังคาโอ้โหสวยครับ เดิมๆบ่รั่วบ่ซึมมีกันสาดกันยังให้พร้อมครับนี่เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับเพื่อนๆเอาไปใส่แบบลุยๆครับ นี่ฝาคางประตู นี่ครับด้านหน้านะครับ ให้เบิ่งกันเลย เดิมๆตัวนี้ขึ้นลงด้วยกระจกไฟฟ้ามันเถาะขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้าแล้ว นี่เอามีจอให้พร้อมนะครับนี่คอนโซลทั้งหน้าครับ เบิ่งดูนี่ สวยๆบ่มีรอยแตกนะครับ <laughs> ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาครับ เป็นเบาะหนัง ดูแลรักษาความสะอาดกันง่ายๆเลยครับ นี่ทั้งหน้าทั้งในเอาชมไปพร้อมกันครับ เดี๋ยวเบิ่งประตูหลังครับบัดนี้โอ้โหกรึบกรึบปิดง่ายๆครับ นี่ ตัวนี้สภาพสวยนาใส่อีกขั้นหนึ่งฝากเพื่อนๆ FC พี่ๆน้องๆโอ้ประตูบยอนนะครับกรึบๆที่คิดว่าหารถไว้ถ้าใส่ครับเป็นทางเลือกอีกขั้นหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นเบาะมา เป็นเบาะหนังเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ครับ แต่ว่าครอบด้วยเบาะหนังครับ <laughs> เบาะทางในสะอาดมากเลยครับนี่เอาผ้าใบหลังคา นี่ให้เพื่อนๆเห็นกันเลยครับผ้าใบสวยๆเดิมๆเลยครับ กระจกก็เป็นกระจกขึ้นลงด้วยระบบไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับนี่กึบกึบโอ้โหกึบกึบกันเลยครับ สวยนะครับ นี่เอาว่าแล้วครับนี่ทางซุ้มล้อหลัง ดอกยางสวยครับคัดซี่เงางาม เป็นรถเดิมๆเลยครับหนาใส่อีกขั้นหนึ่งนี่เป็นล้อแม็กนี่เอา เกิดว่าสนใจเป็นทางเลือกครับอยากได้วีโก้รถเจ้าตลาดรถที่ดูแลแบบบ่จุกจิกครับเป็นรถอึดถึกทนนะประหยัดทั้งน้ำมัน ประหยัดทั้งราคาครับรถคันนี้ครับนี่เป็นตัวเลือกอีกคันหนึ่งเนาะอันนี้ครับนี่ทั้งด้านหลังครับมีกระบะแม็กไลเนอร์ให้พร้อม สวยๆเงาๆกันเลยครับเอาชมเบิ้งทั้งใต้ท้อง ล้ออะไรกระเพียบครับนี่เอาแห่งจีนเขียนโยวันถอทั้งใต้ก็ได้ ทั้งพื้นทั้งหลังเพิ่นกะมีรอยขีดข่วนนิดๆน้อยๆถือว่าเป็นรถใส่งานนะครับเป็นปกติของรถเฮาใส่งานกันทุกวันนี่ตัวนี้ซุ้มล้อทั้งฝั่งขวามือ สวยๆเลยครับแห่งๆเงาๆน่าใส่ครับเอาเดี๋ยวสิพาเบิ้งห้องเครื่องเดี๋ยวนี้เฮาเบิ้งภายในสะก่อนนี่ประฟังแผงประตูเดิมๆครับ แผงประตูเดิมๆเลยครับนี่เบาะกับเป็นเบาะหนังครอบข้างในเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับสวยครับตัวนี้สภาพน่าใส่กันเลยเอาดูแลรักษาความสะอาดกันง่ายๆสำหรับรถกระบะวีโก้เอาเบิ้งช่วงล่างก่อนครับนี่ทางฝั่งคนขับครับ นี่เอาเบิ้งดูช่วงล่างสวยๆดอกยางหนาๆซื้อไปบ่ต้องเฮ็ดหยังเลยครับนี่ทางประตูผู้ขับเอาเบิ้งทาง นี่เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องแล้วสตาร์ทให้เบิ้งครับว่ารถเดิมๆสวยๆน่าใส่คันนี้นี่ ราคาถูกๆจังไดครับอ่ะเบิ้งเครื่องบัดนี้ กระจกหมุนลงด้วยไฟฟ้าครับทั้งหน้าแต่งจักหน่อยครับมีตัวกิบล็อก <laughs> มีรูหันใจ เครื่องยนต์ 2005 เทอร์โบ D4D นี่สำหรับเครื่องยนต์ 2005 เทอร์โบ D4D เป็นเก่าเป็นเดิมซ้ำใดนี่ตัวนี้รอยติดกระจกมองหลังนะครับตรงนี้ ครับรอยติดกระจกมองหลังอาจจะเห็นเป็นรอยจักหน่อย ครับนี่ส่วนน็อตขันฝากระโปรง ครับนี่เดิมๆนะครับเบิ่งกันครับนี่ มีสติกเกอร์ติดให้พร้อมครับติดเบิ้งพร้อมครับนี่สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงาน ครับตะคงตะเข็บเดิมๆครับ ปั๊มนู่นเมืองเกิงโตโยต้าครับนี่ ครับ ฝากระโปรงตัวนี้การันตีเลยว่าเดิมๆครับ เบิ้งขั้นครับผม ด้านหน้าครับผมเลขตัวนี้เอาขั้นหน้าเดิมเบิมบ่นี่เบิ้งน้ำกันน็อตบ่ได้ขันจักเม็ดนี่เอาครับเดิมๆเลยครับนี่ปั๊มนู่นเมืองเกิงเลยครับนี่มีสติกเกอร์ให้เห็นพร้อมครับนี่ ความเดิมความเก่าของรถคันนี้แผ่นเพจจะอยู่ด้านข้างนะครับฝั่งซ้ายมือหน้ารถครับอยู่ทางข้างกันกับแบตเตอรี่นี่คือแผ่นเพจนะครับเป็นเครื่องยนต์ D4D 2005 อินเตอร์คูลเลอร์ครับเอาเป็นจังไดสิซาสตาร์ทให้เบิ่งครับบัดนี้เฮามาเบิ่งกันก่อน รถ4ประตูกุญแจรีโมทเซ็นทรัลล็อกครับ สตาร์ทให้เบิ่งเลย ตัวนี้เป็นเกียร์กระปุกนะครับเกียร์ธรรมดา เกียร์กระปุกเกียร์ธรรมดา นั่น สตาร์ทแล้วก็เปิดแอร์ดูซิ นี่ โอ้แอร์จังได๋มาเย็นแต่บัดนี้เฮ้อใครอยู่ แอร์เย็นเย็นแอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่า นี่ครับ ฟังเสียงเครื่องก่อน เสียงเครื่องยนต์ นี่ เครื่องนิ่งๆครับ เครื่องคุณภาพของโตโยต้าอยู่แล้วครับตัวนี้การันตีเลย เครื่องยนต์นิ่งๆเดินเงียบๆตัวนี้ D4D 2005 เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ประหยัดน้ำมันสุบ่แล้วก็บ่จุกจิกนะครับดูแลรักษาง่าย สำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ นะ เบิ่งเครื่องเดินเงียบๆแล้วตัวนี้ทำเครื่องยนต์ทำงานนะครับบ่สั่น บ่สั่นนะครับโอ้สุดยอดเลย พาเบิ่งหนังทางในเบิ่งครับอัน4ประตู พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ นี่ มีจอพร้อมนี่ <laughs> มีจอทีวีให้ดูด้วยแอร์เย็นเพลงเพราะเพิ่นว่ามีทีวีให้เบิ่งนำครับนะมีหม่องไว้ เว้นตรงเว้นตา ครบครันพวงมาลัย power จากโรงงาน กุญแจรีโมท นะแล้วก็ฟังกระจกฟังด้านคนขับเป็นออโต้นะครับเกียร์5กับเกียร์ธรรมดา5 speed เอาผ้าเข้าเกียร์เบิ่งกันนะ1 2 3 4 5เกียร์ถอย โอเค เข้าได้ครบนะครับ นิ่มๆ เกียร์ นะ ปิดแล้วกับเบสเครื่องครับปิดเครื่องถอดกุญแจ นี่ นี่ครับ เอามาแล้วสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมของรถคันนี้สอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอ ราคาขายกันอยู่ที่ 179,000 บาท เอาย้ำอีกที่ครับ 179,000 บาท เป็นรถปี 07 นะครับ เอาว่าแล้วอย่าลืมครับนี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแอ๋วนุแฟนเพจ ขอบคุณหลายๆครับ